โอเคครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยผมก็สู่เกม Hero of New แล้วผมมากับการ เล่นตัวละครนะผมโดยเป็นซีรีส์ของ Road to Rank นะครับผมอีกแล้ว เรายังอยู่ในซีรีส์ Road to Rank กัน ยาวนะผมใน ช่วงนี้นะเพราะว่าจะทำการไต่ rank ให้ถึง Immortal ให้ได้ไม่ว่ามันจะ ยากสักแค่ไหนก็ตาม มันจะไต่ถึงเหรอเนี่ย ความสามารถนี้อยู่ระดับเอ่อ silver เหี้ย
ฟาร์มนะ
ความสามารถนี้ไม่เกินคำว่า silver แน่นอน โอ้ยคนดูถูกความสามารถ แต่ก็จริง
อะไรวะ
โอ้ย นี่ความสามารถคุณมีแค่นี้เนี่ย สาระเร็วมาก เห็นว่าช่วงนี้ยังเล่นอะดรีนาลีนอยู่นะผมยังไม่เล่นเป็นตัวอื่นสักรอบหนึ่ง เรายังจะยังไม่เปิดปิโกะเนื้อฮะในช่วงนี้เดี๋ยวขอทำ Road to Rank ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะผมนี่เขาจะ เอา skill เอ่อ up skill นี้ก่อนนะแต่เรา ไม่เอาผมเราแหวกแนว Berserk กูก็ไม่เห็น Berserk ก็ผมเราออก Berserk มาเราออกตามความคิดของเราเราจะไม่ลอกเลียนแบบไผ มันรีมัน cooldown กี่วิวะ ไม่ cooldown เลยนี่หว่า
อย่าอย่าอย่า
แค่สามห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือใช้แล้วก็ใช้ได้อีก มาแล้วผมมา เราอยู่เลนกลางครับผมเจอกับเฟดนั่นเองนะครับผมเฟดคนเดิม หรือเปล่าไม่ไม่เคยเจอกันไม่เคยเจอกัน เราไม่เคยเจอกัน เอาดิ อืมอ้าวโอ้ยยี่สอง combo เกือบตายโอ้โห สุดจะเก่งอืมเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้จังหวะนี้อะดรีนาลีนมาใส่โหดว่ะโอ้โห โอเฟสต้องมีกวนส้นตีนมันต้องมีรำคาญอ่ะแบบ เลือดกูจะหมดแล้วนะอะไรประมาณนี้ เย้เก็บมานะเก็บมานะ เก็บมานะมาใช้ต่อว่าต้องมีไปเพิ่มเลือดอะเฟสอะ โดนโอ้ skill combo ไปทีนี้เกือบเดสมอลเล่ เราจะ up เป็นเอ่ออาอันไหนดี อันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ที่เฟดเล่นไม่เป็นแน่นอนนะให้กูพูดเลย เล่นไม่เป็นเฟดเล่นไม่เป็น Auto creep เลยก็ได้ เราทำสองสองอุ้ยเจแลกโห โอเคทีมโคตรโหด เราทำการ auto creep เลยครับผม <laughs> เอาหลบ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 ใหญ่หลบใหญ่ โอ้
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
ครับผมขอบขอบคุณที่บอก
บอสมีคิวไหม
<laughs> ว้าว แล้วให้อย่าและอย่าให้ระยะให้ถึงนะมีตายมีตายมีตาย เอาละ นะจุดนี้ ทำไงต่อดี เอาแล้วผมนะจุดนี้เรามาแล้วฮะ
บนลุนบน
นี่มาน้ำไม่พอ โอ้โห
ถอยไป
ไอ้เหี้ยแม่งเมื่อกี้
ศัตรูหายไป
skill เรา จบเลยจบเลยจบเลยอ้าวเอาแล้ว อีกไม่กี่นาที อีกไม่กี่นาที ดูว่าเราจะได้บวกเขาแล้ว ภายในไม่กี่นาทีนี้
ศัตรูหายไป
นี่จะเฟดมาครับ ช่วยกูด้วย แม่งเอ้ย ไม่ทันไม่ทัน
ถอยไป
สาดแม่งโอ้โหสี่ตัว โอ้โห อ่า อีกไม่กี่นาทีเฮ้ยจะไม่ไม่กี่ไว้จะได้บวกกันอีกแล้ว โอ้โหเอาไม่ตาย ไอ้เชี่ย
ระวัง
ควย damage มึงเบาจังวะ ที่คลิปแม่งก็ตามอีกโอ้โห damage มึงเบาเกิน โอ้กูเครียดว่ะ
Yo, your building is getting hit by shit.
ไอ้เหี้ยตัวนั้นดันแหละ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไปล่างล่างล่าง
Have destroyed a Hellborn tower.
เอาป้อมบนกันดีกว่านะว่าป้อมบนยังไม่แตกเอาเจอเฟดว่ะ
Yo, your building is getting hit by shit.
โอ้โหเยอะเกิน ไอ้เชี่ยโคตรเยอะเลย อ้าว โอ้
ถอยไป
เริ่มปวดหัวแล้วกัน แต่กูก็ไม่ให้กูวาร์ปอีกเคยดู เอาละครับผมนะจุดนี้เรากำลังจะทำการไป รอบสังหารนะฮะ
กำลังไปช่วยแล้ว
โอ้ทีนี้มึงเก่งเก่งว่ะไอ้เหี้ยพูดเลย มึงเก่งเก่งจังเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้โห จบจบจบ อย่างนี้โอ้โห ง่ายได้ อ่าแล้วผมอาจจะมีการปะทะกันในเมื่อเช้านี้นะฮะ โอ้โห เชี่ยแม่งเก็บมานะไม่ได้
ไอ้มังกี้
โอ้โห เกือบตาย ไม่ ไอ้เหี้ยเฟน โอ้ย กูโคตรเช็คแคลน โอ้เป็นการบวกกลางน้ำครับผม เอา
โอ้ยิงอย่าง
เอาอีกแกไอ้เหี้ยเฟน
โอ้นี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
โอ้ เหี้ยฟินแม่งเก็บทุกรายละเอียด ผลงานมันเก็บหมดเลย โอ้โห เชี่ยฟินมึงนิสัยเนียนจริงๆพูดตามตรงเลย ไอ้เหี้ยกูว่า เกมนี้ช็อตบวกมันจะเยอะไปไหน ตัดแต่ช็อตบวกก็ผมว่า Road to Rank มันถ้าให้ ยาวๆเล่นยาวๆมันนานเกิน กูว่าช็อตบวกเยอะมันก็นานพอสมควรแล้ว
ตามแม่ง
ตามความสบายใจแล้วก็
ล่อตีนนี่
ไป ต่อต่อ ไอ้ป้อมล่างยังไม่ดันเลยอ่ะคิดดู
ไม่มีดัดกันนะพวกมึงอ่ะ
ไอ้กำลังจะอันติ ได้เวลาหายตัวครับผม It's infinity time มาแล้วอู้ เวลาของการหายตัวมาถึงแล้ว
รอมันเข้าไป
อ้าวเรียบร้อย
Yo, your building is getting hit by shit.
ไอ้เหี้ยเอาอีกแยะ
Homicidal.
ชอบฟิลจังเลย
Yo, your building is getting hit by shit.
โอ้โห
Yo, your building is getting hit by shit.
เชี่ย ไอ้ ใช่
หลังเข้ามึงเห็นไหมน่ะ
ถอยไป
เอาแย่ โห thank you
เอาดิสวนได้
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างรู้ไม่
ฟินเอาฟินมันฟิน
รู้มาเอง สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
อย่าดีกว่า อย่าไปตามดีกว่า
Yo, your building is getting hit by a
สภาพก็ไม่ น่าจะรอด มาแล้วผม มา มาในป้อมล่าง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไม่เป็นไรเราก็ดันป้อมครับผม เดี๋ยวดูว่า
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ถอยเลย
The juice is Double D. What you gonna do about your girl? Say my name.
ไอ้ย่าโอ้โหมันด่าสาสกว่า
A Hellborn barracks has been destroyed.
ด้วยความฟุกทั้งหมดที่มีวู้
มั่วว่ะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
ถอยไป
เออ ด้วยความฟุกทั้งหมดที่มี อันน่า
กลับบ้านละอี
ผ่านแล้วกู โอ้ยโอ้ยมานาสาสกว่า โอ้ย อย่างนี้มันสบาย เห็นล่างกำลังบวกกันอย่างเมามันนะผมจังหวะนี้
Can't touch this.
เราไม่ได้บวกเขาเลย
โจมตี
ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวเราไปแจมที่หลังก็ได้นะ นี่โอ้โหดูสวยจริงๆแต่มาดูอะไรฟังกูไม่อยู่วะ
ตี
Absolutely spiffy.
อย่าเพิ่งหนี จบ เลย
Don't hate the player,
จบจบจบ
hate the rules block.
เอาผมมาดีลิงกับเกมแรกชนะไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูเกมที่
Legion wins. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
สองกันเลยดีกว่าครับผม เอาแล้วผมมาต่อกันรอบที่สองนะฮะ รอบแรกก็ใช้เวลาไปสิบสี่นาทีกว่าๆแล้ว ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่นานมาก โคตรนานเลยแม่งเล่นทีรอบนึง กูแดกเวลาโคตรอะ แดกเวลาไปเกือบครึ่งครึ่งของครึ่ง นาทีอะโอ้โหแดกเวลาเยอะขนาดไหนลองคิดดูดิ โคตรจะแดกเวลา เพราะถ้าไม่เล่นอะดรีนาลีนก็จะไม่มีใครให้เรากลาง ไม่รู้เป็นหาเลย ช่วงนี้ <laughs> จะกลางปุ๊บแม่งมีคนบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูกลางเอง อ้าว จุด <laughs> กูเลือกอะดรีนาลีนมา <laughs> เลือกอะดรีนาลีนมา อยู่กลาง โอ้โห บ้าตายจริงเหรอ ถามว่าเจอตัวเก่งแล้วเราจะอยู่กลางอีกไหม อยู่ ไม่เคยคิดจะความเปลี่ยนแปลงนะฮะ เราจะไต่แรงให้ถึงอันอีกตาเดียวเนี่ย เอ้ย ใช่อีกตาเดียวป่าวะ อ่า ใช่ใช่ใช่อีกตาเดียว อีกตาเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะฮะ เราก็จะเปลี่ยนแรงกันแล้ว เพราะมัน มัน ถ้ามันปรับให้มีลดแรงนี่กูก็ลำบากตายเลยนะ โอ้ตายต้องมีปรับให้ลดแรง เออ แต่ว่าแรงมันมีแบบไหนบ้างวะ เอ้ย เดี๋ยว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  อย่าออกไปดู อยู่ในเวลาการเล่น ในช่วงแรกๆห้านาทีเราจะอัดให้ดูนะฮะ ส่วนช่วงหลังๆเราก็จะตัดไปครับผม เพราะเป็นช่วงหลังเกมมันจะไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่ แรกๆเกมเราจะเห็นมันบวกอยู่นิดหน่อยก็ยังดี ถ้าเราเห็นมันปาขวานผมเราก็ทำการตบมันเลยนะฮะ
ระวัง
ไม่ต้องรีรอนะ เราไม่เห็นระยะตัวของเขานะฮะ เราก็ต้องทำการถอยห่างมานิดนึงไอ้เหี้ยแหลก เฮ้ยแหลกแหลกแหลกเฮ้ยแหลกแหลกจริงจริงจริงจังจริงจังเกมมิ่งไม่กูแหลกโคตรเลยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหแหลกแหลกมาก
เฮียเซิร์ฟเป็นเฮียอะไรวะ
ใครแหลกบ้างครับผมขอเสียงหน่อย
เฮียกูกูเป็นไอ้เฮียมันสัตว์รัวๆเลย
เกิดอาการชักกระตุกวันนี้พี่หลอกเริ่มหัวร้อนแล้วนะฮะณจุดนี้โดน skill เราไปเยอะพอพอสมควรนะฮะโอ้โหพลาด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 อันนี้พลาดเองอ้าวเราจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะฮะโดยการปล่อยให้เขาตีของเขาไปเนียนไอ้เหี้ยกู skill ไม่โดนแม่งเลย skill มันวงกว้าง skill กูมันวงตรงอ่ะพูดยังไงให้เข้าใจดีวะโอ้ยแต่หลอดเล่นเก่งอ่ะไอ้เชี่ยมันมันไม่หลบไม่มันไม่ตกหลุมพราง ว่ากูจะได้โดน first blood ก็ตานี้แหละ
ระวัง
แน่แน่ไม่ได้กินรับเสืออะไรแล้วจ้ะ ดูเทคนิคกันแล้วจ้ะ รู้เทคนิคปุ๊บแม่งง่ายปั๊บเลยพอไม่รู้ปุ๊บเคลียร์ปั๊บเลย เราอยากรู้ว่าเขาอยู่แถวนี้เปล่าเราก็เช็คดูฮะแล้วก็เดิน
Touched for the very first
ศัตรู หายไป
เขาจะบอกว่าศัตรูหายไปครับผม
time.
ซึ่งกูไม่รู้แม่งหายไปจริงหรือเปล่า จริงว่ะ เพิ่งกลับมาได้ไหม โอ้โห ให้กูไปรับให้กูไปรับ skill ก็คงไม่ไหว เออไอ้ยาไอ้แลกกันแลกกันแลกกันอุ้ยแลกกันอุ้ยแลกกันแลกกันแลกกันโอ้โห
ตัว
<laughs> แลกกันเนื้อ ไอ้ยาได้สักที เราก็จะเพิ่มเลือดตามไปครับผม เออเราก็จะซื้อของตามแบบฉบับเรา ไอ้เหี้ยอุ้ยเกือบไม่ถึงโอ้โห เกือบไม่ถึง ดีนะสเต็ปได้เมื่อกี้โอ้โหเกือบแล้วเกือบอู้เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้วเมื่อกี้
ระวัง ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
ว่าต้องโดนเปิดแน่เลยไอ้เหี้ยตรงเนี้ย เดินไกลๆหน่อยวะ กูไม่เห็นระยะ กูก็ไม่รู้กูจะคำนวณยังไงเลย
Invisibility.
ก็จะบอกว่าเล่นครับผมหายอีกแล้ว
ศัตรูหายไป
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอมานาเต็มก่อนเดี๋ยวล็อกให้ โอเค อ่าเอาแล้วณจุดนี้เรากำลังจะไป หา ไมดัสนะฮะ เตรียมเข้าได้เลยครับผม แต่ไม่มี skill ล็อกนะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
They got your girls.
เรียบร้อย
เฮ้ยเพจหายเพจหายวิ่งไปแล้วมั้ง
วิ่งไปหาใครอะ
ระวังระวังระวังไม่รู้อ่ะมันหายไปเลย ไอ้เกียอยู่นี่ เกียนึกว่ามันหาย
แหมไม่มีบอกไม่มีบอก
ทีมมันเท่านั้นถึงจะเห็น
เราต้องดูเอาเองอะว่ามันพุ่งไปทางไหน ต้องคอยสังเกตมัน It's Revenant Time ไปไหนมึงไปไหน ตอนนี้ขอเป็นสายแหวกแนวบ้างแล้วกันนะ เราจะออกของแบบแหวกแหวกหน่อย แต่ก็ไม่ถือว่าแหวกมากเลยกัน โอ้โห ทีมยับเยิน อ้าวเอาแล้วผม จังหวะบวกเรามีเยอะฮะ กูก็จะตัดไทยไปบ้างสักนิดนึง นะจุดนี้เราก็จะทำการนั้นปอบ
ระวัง
แต่เราไม่รู้ว่ามันจะได้บวกกันหรือเปล่านะ มีสิทธิ์ตายวะ เจอแรมเพจ เฮ้ยล็อกกูปะวะ
รอดรอดรอด
ไอ้เหี้ยแม่งโดนอีกแล้ว
โอ้โทษโทษ
โอ้โห
โทษโทษไม่เห็นไม่เห็น
เอาได้ป่ะเอาได้ป่ะ
โอ้โหกูจะไหว เฮ้ยกูไม่ไหวไปไป
โอ้เก็บมาเก็บไม่ทันว่ะเมื่อกี้มานา โอ้โห เฮ้ยอะไรอะตัวเฮ้ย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 
โอ้โห
แอคแอคตัวอะไรอะ โอ้โหเฮียโดนล็อกว่ะ โอ้ยเฮียแหลก เอาดิเอาดิเอาดิ อวย ชิบหาย เจอเร็วหน่อยเฮียดักกลางทางเหรอ
มาดิเพื่อนมาประกรณ์นะ เยี่ยงเยี่ยอยู่ได้ ยิงข้างบนดิ
ยังไงยังไง โอ้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ยังไงก็ช่าง จะชนะแล้วเนี่ย
A Legion barracks A Legion been destroyed. Been destroyed.
เอเค แม่งอะดรีนาลีนออก โพโลคีแม่งเป็นเหี้ยอะไรที่โหดโหดชิบหาย ไล่คิวได้สบายสบายอ่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอาแม่งหายตัวมาไอ้เหี้ย
วางวาง
เฮ้ยแอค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 เฮ้ยดิ อีแอคแม่งอยู่นะเฮ้ยโอ้โหอยู่นู่นไอ้สัตว์ ไอ้เบื้องไอ้เหี้ยแอคเร็วๆ
One bad mother. Pimpin' is easy.
โอ้
What you gonna do?
ได้ปะน่ะ ด้านหลังด้านหลังเอาตัวหลังเลย
ระวัง
The Hellborn have
ดันป้อม
เอา
destroyed a
สิ
ป้อมเลยเพื่อนเอาป้อมเอา
Legion tower. A Legion barracks has been destroyed.
เอาเลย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  เอาเลยเอาเลยนั่นแหละโอ้โหสบาย
A Legion barracks has been destroyed.
จบแล้วไอ้ อันน่า
This
โอเคผมเธอคิด
Hellborn wins.
โอ้โห ดูชนะสองตา แม่งเป็นอะไรที่เกมแจ๋วมาก โอ้
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ครับผมคำ นี้ คนที่เรียนอังกฤษอาจจะรู้ ทุกคนนะฮะ See you again next time นั่นน่า โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็ชอบเป็นกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับคลิปนี้สวัสดีบ๊ายบาย ไปละ